แค่ครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ก็ผมนนเน่นะครับ วันนี้ก็ฮีโร่ Pandamonium นะผมเล่นไปเลนกลางนะ เจอเต่านะ ไอ้นี่ก็คีย์จะตายก็เบล อะไรวะนะข้างบนกูพีเดกูแตกได้ไงวะออโซนไปช่วย ยืนกับเต่าก็ประคองประคองเอาเวลพอเอาคีปเอาเวล ถ้าลึงกับเขายาก ดูดิ
ศัตรูหายไป
เราเข้าถึงเขายากต่อให้ผมเดินไปงัดแม่งก็เดี๋ยวก็หมอบเดี๋ยวก็ใบ
ศัตรูหายไป
นี่กูจะตายแล้วนะ เบล เฮียโซมาแก๊ง ล่างเอาดิ
ถอยไป
ผมกดเห็นมา
ไปตามทีเดียว
รอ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 ให้ผมจะถึงก่อน ผมไม่มีก้นมาร์ท ไปไป แบ็กมี่มันกลับแล้ววะ โซมันฟาร์มอยู่อะแต่มันมี double น่าจะดูดเลือดขึ้นเต็มแล้วมั้ง พี่บอลตามมานะผมอยากหาโซเอามานาให้บอลหมด
มีหวานตรงนี้แป๊บนึง
มีหวานตรงนี้เปล่า
ไอ้นี่นี่โซอยู่นี่โซอยู่นี่ เต่ามาวะ
หวานเพียบเลย
โหสตันโคตรเยอะเลยโซก็ตัน
วอเตอร์จะ มาเยอะ
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ผมไม่มีอืมรอของก่อน
ไอ้เหี้ยเห็นไหมเนี่ย
มึงก็แทนที่จะช่วยกูตีหวานตั้งแต่แรก
เหี้ยมันเห็นปะ ไม่รู้จะรอดยังไงวะ น่าจะวาดตรงนี้
ระวัง
ป้อมแตก
ผมว่าเกมนี้นะผมไม่มีไม่มี บี เค บี ก็คือ ไม่ได้ไอ้นี่แน่ไม่ได้ลำสบายๆแน่นอน
ไปช่วยล่างดันป้อม
กำลังไปช่วยแล้ว
กำลังวิ่งไป
เอามัน
เพื่อนมา นักมิดน่าจะอยู่ในป่านะ
ระวัง
มานาใครฮีโร่
นั่นน่ะ ตายไหมโอเค สัตว์โดนกูด้วย
ป้องกันสิ่งก่อสร้างนี้
โซชาร์จไหม
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ดักคลิปเลย
เฮ้ยไอเตี้ยวะ
เอา
มีใครอยู่ปะเนี่ย
หนึ่งวิ่ง
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ต้องรีบเอาบ้าน ไม่ต้องว้าไปช่วยพีดี
ปั๊บเดี๋ยวผมเอาป้อมไว้ได้ช่วยพีเดก็ได้แล้วแต่ สแนปเลยเป็นนี้
ระวังด้วยนะในป่า ดองกูพูดไม่ได้ยินด้วยไอ้เหี้ย
เออพี่นึกว่าพี่ไม่ได้ยินคนเดียว
มันพูดแบบมันพูดได้ยินแหละแต่มันได้ยินแต่มันลม
ศัตรูหายไป
ครับดิ
โซมันน่าจะฟาร์มอยู่แน่ นู่นไปนู่นละ บวกกันดีๆอ่ะมันสตันเยอะอ่ะ เอาก็เอาตัวเดียวกัน แต่มันสตันต่อช่วยกันได้ เนี่ยมันมันไฟกันสามคนมันก็ไหวอะสตันมันพอ
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
พี่ไม่มีอันตินะบอล
กำลังไปช่วยแล้ว
ไปหมดเลยมั้ง
โอ้ไปสี่วิ
ตันเยอะ
เอา
พี่คิมต้องหาให้พี่คิมหาหกว่ะ โซของเยอะ แฮมเมอร์กลับ
มัน
ที่ร่างปลอมมันยังถึกอ่ะ
ช่วยกูดีนะเดี๋ยวมันอยู่ล่างไม่ไหว
มาเมียนติ
เข้ายากเลย
Laughable.
ป้อมแตกเฉยเลยกูอุตส่าห์เข้ามา
มาโซอยู่นี่
ผมกำลังไป
อันนี้หนืดแล้ว เพื่อนฮัลโหล โอ้
นี่ไงกูว่าแล้ว
เอาตีแข้งเอาพี่คิมแข้งจะตายโหมาหมดเลย
ซัดเต็มบาทาล่อซะมือแหกซองแตกกันไปเลย
ยังไม่ได้จริงๆอ่ะ
เห็นเนี่ยเห็นกูนะเนี่ย
Choo choo, mother.
ไม่เห็นวะ ไปแล้ว ไอ้สัตเตี้ยมาเท้าแซดป่ะเฮียเท้าแซดด้วย
Defend your buildings, damn it!
ไอ้เฮียเตี้ยมา เออตันคู่ไปด้วยอ่ะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
บิงก่อนจะได้ทุบไหมวะเนี่ย
ป้อมเฉยป้อมเมื่อกี้มีเงาอยู่ เล่นยากเลย
ว่าบิงไปก็ไม่ได้ทุบอ่ะมัน skill ยากเหลือเกิน
ล่างนะโอเคป้อมกลาง เอามานาวไว้
มันพูดอะไรวะงูงี้งูงี้กูไม่ได้ยินเนี่ยกูเอา
ระวังนะล่ะ
อีดิ
มึงเอาปากมาใกล้ๆไมค์ดิกูนึกว่าแม่งปากอยู่ยะลาไมค์อยู่เชียงใหม่
มันพูดมันก็พูดใกล้แหละแต่แบบเสียงเสียงพัดลม <laughs> เสียงพัดลมเขาดังไง เฮ้ยเฮียโซชัด
ระวัง
เฮียโซแม่งน่ากลัว
Regeneration.
เอาตัวเดียวกัน
ไป
ดูไอ้เตี้ยดูไอ้เตี้ย มึงนี่ห้าวจังเลยชิบหาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าไปให้เพื่อนดันกลางไปก่อน โอ้แต่ผมว่าผมไปก็ทำอะไรไม่ได้ว่ะพี่คิม
สตันเยอะไอ้เหี้ยสตันสามตัว
โดนตันอ่ะผมต้องมีบีเคบีสักอัน
เมียนตีอ่ะ
ตรงนั้นผมต้องมี บี เค บี ปล่อยไปก็ได้ป้อมนอกเดี๋ยวอย่าเข้าระยะมันนะ
กำลังไปช่วยแล้ว
รอป้อมสองรอป้อมสองดันป้อมกลางไปก่อน โดดไปนี่คือกูง่อยอ่ะ
Defend your buildings, damn it! The Legion have destroyed a Hellborn tower. Legion Tower.
บวกได้ไหมวะกลาง แฮมเมอร์หน้ากาก
ดูดิ
เนี่ยผมต้องหา บี เค บี อ่ะ คือว่าจะเล่นบิงก่อนไม่ได้เลยเฮ้ยกำลังว้ากำลังว้า เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นดิ มีใครจับได้ไหมเนี่ย เรียบร้อยตามไม่ทัน พี่บอลต้องมาเปิดให้พี่บอลตันบิงเสียบ จะตายจะตายอุ้ยโซช้าดิ เสียได้พี่บอลเสียต่อได้ไหม เราตายเราตาย
Getting started.
ตายแอดแลดสองเลย
โอ้ยเหี้ยเยอะจังวะ
แพนด้ามันสลาขมเรื่อยๆ แฮมเมอร์จะตายพี่กิมเอาไปตบเอาไปตบแฮม
ได้สวนแล้วเนี่ย
ปีนเผามันเลยสูกูสิบ่ยอมเสยจัดไปเลยสาม
ไม่ได้วะผมไม่ได้แล้วผมต้องถอยแล้ว มันเปิดหน้ากากไว้อยู่อะ สามร้อย บี เค บี
Invisibility.
เกมที่แสนทรหด บี เค บี เสร็จก็ต้องบิงอีกอะ เฮ้ยไอเตี้ยมาเต่ามาพี่คิมโดนแน่เลยวะ พี่ออนไม่มีเลือดแล้ววังโดนสเก็ตสกิลนะวอล์กอยู่นั่นแหละ ผมไม่มีอันตีอะ ไม่ต้องอะไรเอาคีย์ไว้เฉย บี เค บี แล้ว
อันตราย
ไม่กล้าไปเลยมีหวานไปไหนไม่ได้เลย
ระวัง ถอยไป
กูต้องเล่นแพนด้าโยก เหมือนแพนด้าวิ่งโยก แข็งอยู่ แล้วเราก็ต้องบิงอีกอันหนึ่ง ฮะนะมีจะตีรูนทิ้งด้วย แข็งน่าจะอยู่แถวนี้แล้วมั้ง ผมมี บี เค บี เนี่ยนี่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  เอาได้นะกลางอ่ะ
ห้าวิพี่ถึงจะมีอันตีอะ
พี่บอลวิ่งมาแล้วให้พี่บอลรอพี่บอลอันติรอก็ได้
พี่ว่า พี่ว่าไอตี้อยู่
It's about damn time.
มาตามแผนมาพี่เดวิ่งมา
มาหมดแล้วแหละ
เอาข้างหลังอะ สวยนี่ตาย
เข้าปะทะตรงนี้
นี่ระวังโซอย่างเดียว เฮ้ยนี่โซ สวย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  ค่อยเล่นค่อยเล่นด้านบ้านด้านบ้านไป
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
เยี่ยมมันนายพอใช้อยู่ พี่คีเมียนติใช่ไหม
มีมี
เออ
Defend your buildings, damn it!
รอจังหวะ สอง ด้อนทำบาเรียไปเลย
ทำไปละ
ตัดให้โดนข้างหลัง เอาแข้งก็ได้นะ ยัดแข้ง มันจะเอาพีเด ทีมว่าไงเมียนติเปล่า สวย
Defend your buildings, damn it!
แข้งมาว่ะ
จัด
เอาแฮมเมอร์ให้ตาย
Piece of cake.
เออ
Too easy.
โซช้าไม่โดนไปละ
กำลังไปช่วยแล้ว
แล้วด้านไปไหนของมันนะ
เดินไปซื้อของ
อืม มันบอกเดินซื้อของ
พี่คิมกินสมุดเวลก็ได้ เฮ้ยแข็งเฮียรีเจนด้วย ถ้าสตันก็โคตรเยอะเลยไม่รู้จะเลือกใครก่อนเลยเอาแข้งก็มีไอเตี้ยได้เล่นอีกโซก็มีคอนตันอีก แข้งก็ยิงฟรีแข้งทำนู
แล้วออกรีมานา ดอนรีมานา โอ้
นะพอใช้ เออดอนโดนผมมี วี ที บี นะพี่วันมีอันติหรือมีอะไรไม่นั่นล่ะ แข็งได้ไหมอยากได้แข็งว่ะ แข่งโซบ้าง
โหแข็ง
เฮ้ยแฮมเมอร์หลัง เว้ยนี่เฮียอันติมาด้วย
สุดยอดกล้วยทอดสองถุง
โอ้โห
เมื่อตายนะ
ไม่ตายเหี้ย
ผมถอยนะผมถอยนะพี่เดียวผมกลับบ้านแป๊บนึง บิงละ แข็งมันยังไม่มี บี เค บี เฮ้ยนู เฮ้ยแต่บิงสิบวิว่ะ ไอ้เหี้ยกลับด้วยว่ะเฮ้ย โซมา ไม่มีอันติว่ะ แข็งเนี่ยน่าจะได้อันติฟาร์มว่ะเฮ้ย เสี่ยวแม่งตกคือว่ะ
I'm just getting started. Sit down, son.
น่าจะรอดยากอยู่
ซ้อนดีมาก
ไม่มีอันติเนี่ย ไม่อยากกด พี บี เฮ้ย ได้ข้างล่างว่ะ
ได้เดินขวาที่นะ
เราผมรอดว่ะ
Tasty!
กูช่วยมึงขนาดนี้มึงก็ต้องรอดดิจิ๊บหาย
เฮียกลายผมรอด นี่คือแบบปล่อยกูปล่อยตัวปล่อยใจอะไรเหี้ย แล้วอยู่ตัวแม่งเด้งลงไปข้างล่างอะ
The Hellborn have destroyed a Legion Tower.
ทำไมไม่ทำบาเรียก่อนนะเพื่อน
ดอนทำเป็นบาเรียสะท้อนอะไรเงี้ยเพื่อน พีเดถ้ามันยังยืมไม่ไหวก็สะท้อนก็ได้นะพีเดโซมคอนตัน บาท
ระวัง
เต่ามาตัดรูนวะ ต้องบิงไปทุบเลยใช่ไหมเนี่ย
Bow before me.
เพื่อนเพื่อนเล่นเพื่อนเล่นเพื่อนเล่นอ่าสวยงั้นนะ
สวยสวย
ตีบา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 ก่อน มามาเอาป้อมกลางป้อมกลาง อันนี้แข็งอยู่อ่ะ คิมเมนติเปล่า
มีดิ
โอเคผมเดินหาให้นี่นี่แข็งฟาร์มอยู่อ่ะ เขี้ยมอยู่ไหนวะมันมีหวาดหรือเปล่าวะนะ เอากลางเอากลางกลางเอากลางกลาง
โอ้ยหวาดส้มมันไปไหนหมดวะ
เฮ้ยแข็งอยู่นี่
กูซื้อจนหมดบ้านแล้วเนี่ยหวาดส้ม
แฮมเมอร์มันวอล์กปะวะเออไม่ได้วอล์กนี่วะ ไม่ค่อยเห็นแฮมเมอร์เลยเกมเนี้ย วิงโบ
จริงดิ
แฮมเมอร์ว่ะ แฮมเมอร์ตายแฮมเมอร์ตายพี่คีมันตีไปเลย
สวย
แฮมเมอร์ตายตีข้างหลังอะ
สามวิเข้าดิ
Somebody stop me.
เอาบ้านบ้านบ้าน
Choo choo, mother. The Hellborn have destroyed a Legion Tower.
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ขึ้นได้ไหมเนี่ย ได้เลยสองตัวเอารอคีมา ไอ้ป้อมนอกข้างล่างก็ได้มั้ง โซจะเกิดที่แฮมเมอร์วิงโบ อ้าวเฮียกูไปกด E สองรอบอีก เกิดแล้วนะ
เดี๋ยวก็ถอย
ถอยก็ได้พี่คิมเดี๋ยวตาย
ถอยไป
มันเกิดแล้วถอยเพื่อน โดนจับคนช้าป่ะนั่นน่ะ พี่คิมต้องหากระดาษฟ้าให้ผมเลยอ่ะ ผมต้องใช้ว่ะงั้นผมเตะไม่เข้าอ่ะ แล้วผมทำเองดีวะ ทำเองไม่ได้ผมต้องออก damage เอาดิ
I bet you're starting to like it.
แข้งมาหลังนะ พี่คิมเป็นตีเปล่า เดมาดิ ผมโดนขัดบิงอยู่อ่ะเออสวยอยู่
Double serving.
ไปไปเล่นแฮมเมอร์ เฮ้ยแข้งแข้งเห็นแข้งมันมันเอาพี่บอลว่ะ
Payback.
ฮิเตียเกิดแล้วมันเกิดไวจังวะ พี่คิมอยู่ปะเนี่ยตัวแม่ตี
ไม่อยู่ไม่อยู่
ไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
เออเลือดจะหมด
ถือป้อมไม่ได้
แต่ตีแต่ตีคนได้เย็ดแม่ปาตีแม่งเลยไอ้เหี้ย
เอาป้อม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 ก่อนก็ได้ปะ
ระวัง
ได้แค่นี้ปะ
จะเป็นคาถาฟ้านะ
เข้ามาก็ได้ ดาวฟ้าเหรอ กลับก่อนนะกลับก่อนนะผมกลับแล้วนะ ไอ้ที่มันมันออกดาบเปิร์กวะนะโซออกดาบเปิร์ก ตีดอนเหรอ
Regeneration.
พี่บอลทำดิสอาร์มก็ดีนะพี่
โอ้
ใครโดนกลาง
เว้ยเอ้ย
เฮ้ยดอนระวัง
ระวัง
ว่าดิสอาร์มก็ดีเหมือนกันเกมนี้ แข็งหนูแล้ววะ ผมว่าเดี๋ยวมันโซนเอาของแน่เลยวะ อืม ฮีเดกู ทำวิงโบ นี่เนี่ยมันเดินโซนนี้
ระวัง
เฮ้ยเหมือนเขาจะไปลุมดอนวะ เฮ้ยเฮียแฮมเมอร์อยู่กลาง ไม่ทันไม่ทันไอ้เหมือนวิ่งบน หรือว่าเราต้องไปซ้อนดอนวะเนี่ยน่าต้องไปซ้อนดอนแล้ว skill หนึ่งปลดหนูไว้นะ
Defend your buildings, damn it!
โอเค หลังมา โดนใบเฮ้ยพายุเฮ้ย
Here comes the conceit, folks.
ไอ้ บอลกูโดนขัด
เฮ้ยเอ
เพื่อน้ไล่หลังอยู่
ย
อ๋อแล้วคลิปกลางมาคลิปกลางมา
Piece of cake.
เค พี ดี กูโดนอยู่นี่ว่ะ
Well, we all saw this coming. Mm, tasty!
คิมอัพมาเลยพี่คิม มาคลิปกลาง มาคลิปกลางมา ดูรูมแป๊บนึง วินวอล์ก ใครมันไปวะนะพีดีอ่ะปล่อยมันไปเรานั่งกลางดีกว่า มึงอยากไปท้าชนกับเขาหรือไงวะน่ะ แข้งจะเกิดวะยี่สิบวิแต่พี่คิงเขามีอันติอยู่อะ ไปไปตีบ้าน
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ตีตะป้อมมาก่อน ห้าวิมี บี เค บี
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
The Hellborn have destroyed a Legion Tower.
ตีดิ
ผมพร้อมนะเล่นได้ มาวัยรุ่น ทีมติสวย
We all saw this coming. We all saw this coming. Choo choo, mother. Well, we all saw this coming.
เตามา
Look easy.
โดนแข้งขัดว่ะ พี่บอลสวย
Well, we all saw this coming. I want has been destroyed. You and I are gonna be real good friends.
บน
A Legion barracks has been destroyed.
ไปเอาบอล
The Hellborn have destroyed a Legion Tower.
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
เฮียเตี้ยเกิดวะ เล่นได้นะพีเดอยู่
The Hellborn have destroyed a Legion Tower.
หินไม่ทันแล้ววะเพื่อน ตายแล้วพีเดกูเอลเดอร์มาแล้ว เฮ้ยเฮียบีบีไม่ทัน เฮ้ยทันอยู่โอ้โหไม่ได้เตะ เดี๋ยวกูได้เฉิดฉายแล้ว
ซ้ำมึงนั่นบ่ขี่ดัง
พี่โดนตัน
บักกูขี่เอ้ย
พี่วันต้องไปต้องทิ้ง ยืนทุบอย่างนั้นเลย ไอ้เฮียยังมันยังไม่ออกเลยพี่ไม่ต้องไปไม่ต้องไปกลับกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
เหี้ยทุบไม่ออก สัตว์ทำไมทุบไม่ออกวะ
มันยังไม่บึ้มเลยอะ เราต้องไปเอาไหนวะต้องให้พี่เดียวของตีของให้พี่เดียว นี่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 มันเดินมาวะ พี่เมียนตีบ้าเฮ้ยเดี๋ยวกูฆ่าเต่ากัน พี่วันพี่วันอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดินไปผมปักวาดดู มันต้องมาเอาคลิปนี้ ผมมีใบเฮียมันต้องเป็นแฮมเมอร์วะ เฮ้ยเต่าวะเอาเต่านะ
ไปปะ
เต่าใบแล้ว เต่าตาย
You and I are gonna be real good friends.
มาเพื่อนพี่ตีคองไปเอาคองเลยเอาคองเลยคองเลย
เดี๋ยวตีห้องดิตีห้อง
ตีคองตีคองก็ได้ มันไม่เจอหาไม่เจอตีคองไป นั่นไอ้เฮียตายหา
เรียบร้อย
ระวัง
เอากันสู้เลยสู้เลยเราไปเสียให้มันสักตัวดิ
อืมไม่โดน
ยังไม่เจอแล้วตีคอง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 
มีแต่เอาไม่ได้
ไปตีห้อง
พี่เดียกูมันไม่มีมันไม่มีลำโพงหรือไงวะนะ
ของ
ระวัง
กูพิมพ์เฮียอะไรกูเนี่ย อีเด เดี๋ยวด้านล่าง ให้พี่เดียวของไปเออ
That was one big ass monkey.
ไปไปเอาล่างล่างล่าง
อ้าวดอนเก็บคอง
ใครมาเคลียร์คีย์ได้ไหม อ่ะไอ้คีย์ด้องกูเอาของเฉยเลย
โอ้สภาพ
แล้วพี่เดกูมันไม่มาแก๊งแล้วมั้งน่ะนะไม่มาเล่นด้วยแล้วมั้งน่ะงอน ไปไปไปดานงั้นอะ ถ้ารู้ว่าดอนเก็บผมเก็บดีกว่าไปเนี่ย
เออ
Defend your buildings, damn it!
ดอนเขาไม่เพี้ยนเลยเก็บของไว้เนี่ย
เอาไปไปดันไป นำเลยดอนมีของเคาะบ้านเลย
ระวัง
พี่คิมรออันติตัดให้โดนแฮมเมอร์ เฮ้ยไอ้เหี้ยเต่าเนี่ยโซชาร์จ ใบแฮมเมอร์วะ แทงแทง อายุอ่ะ เฮ้ยกระทาฟ้าเหรอ อ๋อน่าจะ บี ที บี หมดพอดี
The Hellborn have destroyed a Legion Tower.
ขึ้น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  เอาอะไรช่างมันเอามังกรตีบ้านไหมพี่คิม
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
The Hellborn have destroyed a Legion Tower.
พี่บอลทันผมไหม ไอเตี้ยเนี่ย
I'm just getting started.
เต่าเฮ้ยใบไม่ทัน เฮ้ยใบแล้วใบแล้ว
You and I are gonna be real good at it.
เอาดิ ร้องไห้อะเต่ากู
A Legion barracks has been destroyed. A Legion barracks has been destroyed.
ไปข้างบนนะบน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 
Mother.
เออจบสักทีไอ้เหี้ย โอเคทุกคนเกมนี้แพนด้าประมาณนี้แล้วกันก็โอ้โหโคตรโคตรละทวย โคตร เอาเนี้ยกันก็ฝากกดไลค์กด subscribe มาเจอผมเดือเจอใหม่คลิป
A Legion barracks has been destroyed.
หน้า ก็ตึงๆไปเล่นยากๆอะประมาณนี้กันบายครับผม
A Legion barracks has been destroyed.